ความเงียบสงบยามรุ่งสางของด่านถาวรช่องสะงำ อำเภอภูสิงห์ จังหวัดศรีสะเกษซึ่งตามปกติจะเป็นเวลาที่พ่อค้าแม่ค้าเริ่มเตรียมตัวเปิดตลาดการค้าชายแดน ได้ถูกทำลายลงอย่างย่อยยับในวินาทีที่เข็มนาฬิกาบอกเวลา ศูนย์ ห้า สามสิบ นาฬิกา โดยปราศจากการแจ้งเตือนหรือสัญญาณความขัดแย้งใดๆ เสียงหวีดหวิวที่บาดแก้วหูแหวกอากาศลงมาจากทิศใต้ ตามมาด้วยเสียงระเบิดกัมปนาที่ทำให้แผ่นดินสั่นสะเทือน เลื่อนลั่นราวกับโลกกำลังจะแตกสลาย กองทัพกัมพูชา ภายใต้การสนับสนุนและบัญชาการเงาจากที่ปรึกษาทางทหารของมหาอำนาจตะวันออก ได้เปิดฉากระดมยิงปืนใหญ่แบบปูพรม carpet shelling เข้าใส่ฐานปฏิบัติการของทหารพราน และหมู่บ้านตามแนวชายแดนไทยอย่างบ้าคลั่ง กระสุนปืนใหญ่ขนาด หนึ่งร้อยห้าสิบห้า มิลลิเมตร จากปืนใหญ่อัตราจร พี แอล ซี ศูนย์ห้า และปืนใหญ่ลากจูงไทย ห้าสิบเก้าถึงหนึ่ง ดี ยี่สิบ ของจีนนับร้อยนัด ตกกระทบพื้นดินไทยอย่างต่อเนื่อง เปลี่ยนตลาดการค้าที่เคยคึกคักให้กลายเป็นทะเลเพลิง และซากปรักหักพังในพริบตา ควันไฟสีดำพวยพุ่งขึ้นสู่ท้องฟ้า บดบังแสงตะวันยามเช้า กลิ่นดินปืนและกลิ่นเลือดลอยคล้าคลุ้งไปทั่วบริเวณ ฐานช้างศึก ฐานช้างศึก เราถูกโจมตีหนัก ขอย้ำ เราถูกถล่มด้วยปืนใหญ่ ต้องการการสนับสนุนการยิงตอบโต้ด่วน เสียงตะโกนขอความช่วยเหลือของผู้บังคับกองร้อยทหารพรานที่รักษาการหน้าด่าน ดังระงมผ่านวิทยุสื่อสารที่แทบจะถูกกลบด้วยเสียงระเบิด ทหารพรานไทยที่ปักหลักอยู่ในบังเกอร์ต้องก้มหัวลงต่ำหลบสะเก็ดระเบิดที่ปลิวว่อนราวกับห่าฝน ร่างของเพื่อนทหารบางนายที่หลบไม่ทันถูกแรงอัดกระแทกจนเสียชีวิตคาที่ เลือดนองท่วมสนามเพระ แต่นี่ไม่ใช่แค่การยั่วยุด้วยปืนใหญ่ ข่าวกรองเร่งด่วนจากโดนาลาตระเวนระบุว่ามีการเคลื่อนพลของกองพันรถถังหลัก Type เก้าสิบเก้า เอ และรถหุ้มเกราะ วี เอ็น หนึ่ง ของกัมพูชากำลังตั้งขบวนรบเตรียมบุกข้ามแดนเข้ามาเพื่อยึดพื้นที่ช่องสงำและรุกคืบเข้าสู่อำเภอคูขัน สถานการณ์วิกฤตถึงขีดสุด การกระทำที่อุกอาจเช่นนี้ถือเป็นการประกาศสงครามที่ไม่อาจยอมความได้ กองทัพภาคที่สองของไทยไม่รอช้า คำสั่ง ยุทธการสายฟ้าคำราม Operation Thunder Roar ถูกประกาศใช้ทันที เป้าหมายไม่ใช่แค่การตั้งรับและผลักดัน แต่คือการรุกกลับแบบสายฟ้าแลบ Blitzkrieg Counter Attack เพื่อบดขยี้แหล่งกำเนิดภัยคุกคามให้สิ้นซาก กองพลทหารม้าที่ หก ซึ่งเป็นกำลังหลักในพื้นที่ ได้รับคำสั่งให้ปล่อยสัตว์ร้ายออกจากกรง กองพันทหารม้าที่ใช้รถถังหลัก เอ็ม หนึ่ง เอ สอง เอส อี พี วี สาม Abrams หรือ วี ที สี่ ที่อัปเกรดระบบควบคุมการยิงเทียบเท่า ซึ่งเป็นเขี้ยวเล็บที่แหลมคมที่สุดของกองทัพบกไทย เริ่มเดินเครื่องยนต์กังหันแก๊ส เอ จี ที หนึ่ง ห้าศูนย์ศูนย์ เสียงกระหึ่มของเครื่องยนต์ดังประสานกันราวกับเสียงคำรามของฝูงสิงโตที่ตื่นจากการหลับไหล ฟังนะลูกผู้ชายทหารม้า วันนี้เราจะไม่ได้แค่ปกป้องบ้าน แต่เราจะไปเผาบ้านคนที่มันกล้ายิงใส่เรา เป้าหมายคือฐานยิงปืนใหญ่ที่อันลองเวง บุกทะลวงให้ราบ ผู้บังคับกองพันสั่งการผ่านวิทยุประจำรถ รถถังอับรัมส์จำนวนกว่า สามสิบ คัน เคลื่อนขบวนออกจากที่รวมพลด้วยความรวดเร็วและดุดัน สายพานเหล็กกล้าบดขยี้พื้นดินมุ่งหน้าสู่ชายแดน โดยมีรถสายพานลำเลียงพล เอ็ม หนึ่ง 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 สาม เอ สาม และยานเกราะล้อยางสไตรเกอร์ บรรทุกทหารราบยานเกราะติดตามไปติดๆ เพื่อคุ้มกันปีกและกวาดล้างทหารราบข้าศึก ทันทีที่ขบวนรถถังไทยข้ามเส้นแบ่งเขตแดนที่ด่านช่องสงับ การปะทะด้วยยานเกราะครั้งใหญ่ที่สุดในภูมิภาคก็อุบัติขึ้น รถถัง Type เก้าสิบเก้า เอ ของกัมพูชา จี หนึ่ง ที่ดักรออยู่หลังแนวป่าและเนินดิน เปิดฉากยิงสกัดกั้นทันที กระสุนเจาะเกราะ หนึ่งร้อย ยี่สิบห้า มอมอ พุ่งแหวกอากาศเข้าใส่รถถังนำขบวนของไทย แต่ด้วยเกราะหนาพิเศษชอปฮามและเกราะเสริมยูเรเนียมด้อยสมรรถนะของอาบรัมส์ทำให้กระสุนข้าศึกทำได้เพียงสร้างรอยถลอกและสะเก็ดไฟบนตัวถัง โดยไม่สามารถเจาะทะลุเข้ามาภายในห้องรบได้พลขับรถถังไทยไม่สะทกสะท้าน เร่งเครื่องยนต์ฝ่าดงกระสุนเข้าไปหาข้าศึก เป้าหมายรถถังข้าศึก สิบเอ็ดนาฬิกา ระยะ หนึ่งพันห้าร้อย เมตรต่อ ล็อกเป้า พลปืนไทยมองผ่านกล้องเล็งความร้อน thermal sight ที่คมชัดเห็นรถถังจีนจอดซุ่มอยู่อย่างชัดเจน ยิง ปืนใหญ่ หนึ่งร้อยยี่สิบ มม เอ็ม สองร้อยห้าสิบหก ของอาบรัมส์ คำรามกึกก้อง ส่งกระสุนเจาะเกราะพลังงานจลน เอ็ม แปด สองเก้า เอ ซี เอ พี เอฟ เอส ดี เอส พุ่งออกจากลำกล้องด้วยความเร็วเหนือเสียง ห้า เท่าแทงทังสเตนและยูเรเนียมพุ่งเจาะทะลุเกราะหน้าของ Type เก้าสิบเก้า เอ คันแรกอย่างง่ายดาย แรงระเบิดจากการเจาะทำลายป้อมปืนข้าศึกจนกระเด็นหลุดออกจากตัวรถ เปลวไฟลุกท่วมสูงเสียดฟ้า เป็นภาพที่สร้างความขวัญหนีดี ฟอให้กับทหารกัมพูชาที่เห็นเหตุการณ์ รถถังไทยคันอื่นๆ ระดมยิงอย่างต่อเนื่อง แม่นยำ และรวดเร็ว การยิงขณะเคลื่อนที่ Fire on the Move ที่แม่นยำของอับรัมส์ทำให้รถถังจีนที่พยายามหยุดยิงกลายเป็นเป้านิ่ง ในขณะที่แนวหน้ากำลังดวลเดือด กองทัพไทยได้งัดเอา ค้อนปอน ออกมาถล่มแนวหลังข้าศึก เพื่อหยุดยั้งปืนใหญ่ที่กำลังยิงถล่มด่านช่องสะงำ ระบบปืนใหญ่จรวด เอ็ม หนึ่งร้อยสี่สิบสอง HIMARS ที่วางกำลังอยู่ลึกเข้ามาในฝั่งไทย ได้รับพิกัดเป้าหมายจากเรดาร์ต่อต้านปืนใหญ่ Counter Battery Radar เอ เอ็น ที พี คิว ห้าสิบสาม ที่ระบุตำแหน่งฐานยิง พี แอล ซี ศูนย์ห้า ของข้าศึกได้อย่างแม่นยำ ฝนเหล็กกำลังจะไปหา รับไปซะ จรวดนำวิถี จี เอ็ม แอล อาร์ เอส ชุดใหญ่ถูกยิงขึ้นสู่ท้องฟ้าเป็นทางยาว มุ่งหน้าข้ามพรมแดนไปลงกลางวงปืนใหญ่ข้าศึก ตูม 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 เสียงระเบิดดังกึกก้องกัมปนาทที่แนวหลังของกัมพูชา จรวดฮีมาสแม่นยำราวกับจับวางทำลายฐานยิงปืนใหญ่อัตราจร พี แอล ซี ศูนย์ห้า จนพังพินาศคลังกระสุนระเบิดต่อเนื่องเป็นลูกโซ่เปลวไฟลุกท่วมแนวป่า
พบเป้าหมายแล้วค่ะต้องยิงตอบโต้ทันที
การยิงสนับสนุนของข้าศึกหยุดชะงักลงทันที เปิดช่องว่างให้กองพลรถถังไทยบุกทะลวงเข้าไปได้ลึกยิ่งขึ้น แนวป้องกันชั้นแรกแตกแล้ว ดันต่อไป เป้าหมายคืออันลองเวง เสียงสั่งการดังกอง กองทัพรถถังไทยเคลื่อนพลผ่านซากรถถังไทย เก้าสิบเก้า เอ ที่ไฟลุกท่วม มุ่งหน้าสู่ดินแดนข้าศึกด้วยความฮึกเหิม รอยตีนตะขาบของ เอ็ม หนึ่ง Abrams ที่ประทับลงบนดินแดนฝั่งตรงข้าม เป็นเครื่องยืนยันว่า ใครที่กล้ายิงใส่บ้านเรา จะต้องถูกเผาจนถึงรังนอน แต่ศึกครั้งนี้ยังไม่จบง่ายๆ ข่าวกรองแจ้งเตือนว่า จีนได้ส่งฝูงบินเฮลิคอปเตอร์โจมตี สี่สิบ และเครื่องบินโจมตีภาคพื้นดิน คิว ห้า เข้ามาเพื่อหยุดยั้งขบวนรถถังไทย การรบกำลังจะขยายมิติขึ้นสู่ท้องฟ้า ทหารม้าไทยต้องเตรียมรับมือกับภัยคุกคามจากอากาศที่กำลังจะโฉบลงมาขย้ำพวกเขาในไม่ช้า เสียงกัมปนาทของปืนใหญ่รถถังที่เพิ่งจะเบาลง กลับถูกแทนที่ด้วยเสียงที่น่าสะพรึงกลัวยิ่งกว่า เสียงใบพัดตัดอากาศอันเป็นเอกลักษณ์ของเฮลิคอปเตอร์โจมตีดังกระหึ่มขึ้น จากแนวป่าทึบเหนือเทือกเขาพนมดงรัก ฝูงบินเฮลิคอปเตอร์โจมตีแบบ สี่สิบ Fierce Thunderbolt ของกองทัพจีนที่ส่งมาสนับสนุนกัมพูชา จำนวน สี่ เครื่องโผล่พ้นยอดไม้ขึ้นมาดั่งฝูงตั๊กแตนเหล็ก เป้าหมายของพวกมันชัดเจนคือการหยุดยั้งขบวนรถถัง เอ็ม หนึ่ง แอ สอง Abrams ของไทยที่กำลังรุกคืบอย่างบ้าคลั่ง ใต้อกของแซสิบเต็มไปด้วยจรวดนำวิถีต่อสู้รถถังอากาศสู่พื้น เอ เค ดี สิบ ที่นำวิถีด้วยเลเซอร์ พร้อมด้วยกระเป๋าจรวดไม่นำวิถีที่พร้อมจะสาดเทลงมา นี่คือภัยคุกคามทางอากาศที่อันตรายที่สุดสำหรับยานเกราะ หากเราไม่มีการป้องกันทางอากาศที่ดีพอ รถถังราคาแพงระยับของเราจะกลายเป็นเพียงเศษเหล็กที่ไฟลุกท่วมในพริบตา เตือนภัยทางอากาศ อากาศยานข้าศึก สิบสองนาฬิกา ตำเรียยอดไม้ เสียงตะโกนผ่านวิทยุสื่อสารเต็มไปด้วยความตื่นตระหนก ทันใดนั้น แสงเลเซอร์ล็อกเป้าก็ทาบทับลงบนตัวถังของรถถังแอบรัมส์คันหน้าสุด จรวด เอ เค ดี สิบ พุ่งออกจากรางหญิงของเซซิบทิ้งควันขาวเป็นเกลียวมุ่งหน้าเข้าหาเหยื่อ ด้วยความเร็วสูง วินาทีแห่งความเป็นความตายมาถึงแล้ว แต่รถถัง เอ็ม หนึ่ง เอ สอง เอส อี พี วี สาม ของไทยไม่ได้เป็นเพียงก้อนเหล็กโง่ๆ มันติดตั้งระบบป้องกันเชิงรุก Active Protection System เอ พี เอส แบบ Trophy ที่ทันสมัยที่สุดในโลก เซ็นเซอร์เรดาร์ขนาดเล็กบนป้อมปืนตรวจจับวัตถุความเร็วสูงที่พุ่งเข้ามาได้ทันที เป้าหมายคุกคาม ระบบป้องกันทำงาน คอมพิวเตอร์สั่งการยิงลูกปรายโลหะ เอฟ พี พี ออกไปสกัดกั้นจรวดข้าศึกกลางอากาศ ตูม เสียงระเบิดดังก้องเหนือป้อมปืนรถถัง จรวด อาร์ เค ดี สิบ ของจีนถูกทำลายก่อนที่จะกระทบเกราะรถถัง เพียงไม่กี่เมตร สะเก็ดระเบิดร่วงกราวลงพื้น โดยที่ตัวรถถังไม่ได้รับความเสียหาย แม้แต่น้อย นี่คือเทคโนโลยีที่เปลี่ยนสมรภูมิรบไปตลอดกาล นักบินจีนบน เซสิบ ถึงกับผงะเมื่อเห็นจรวดที่ดีที่สุดของตนไร้ผล แต่พวกมันยังไม่ละความพยายาม ปืนใหญ่อากาศ ยี่สิบสาม มอ มอ ถูกกราดยิงลงมาใส่ทหารราบไทยที่วิ่งตามรถถัง ทหารไทยต้องกระโดดหลบเข้าข้างทางและยิงตอบโต้ด้วยปืนเล็กยาวและปืนกลหนัก เอ็ม สอง Browning บนหลังคารถสายพาน เอ็ม หนึ่งร้อยสิบสาม ขอกำลังทางอากาศ เคลียร์ท้องฟ้าให้เราด่วน ผู้พันรถถังวิทยุสั่งการและคำขอของเขาก็ได้รับการตอบสนองทันที เหนือขึ้นไปบนท้องฟ้า เสียงเครื่องยนต์เจ็ตดังสนั่นหวั่นไหว ฝูงบินขับไล่ เอฟ สิบหก กา บี เอ็ม อาร์ ยู ของกองทัพอากาศไทย จากกองบินหนึ่งโคราชที่บินลาดตระเวนรบชับอยู่ในพื้นที่ พุ่งดิ่งลงมาด้วยความเร็วเสียง เข้าสู่สมรภูมิดั่งพญาอินทรีล่าเหยื่ออินทรีหนึ่งล็อกเป้าโรเตอร์ใบพัดข้าศึก Fox ทู ขีปนาวุธนำวิถีด้วยความร้อน เอ ไอ เอ็ม เก้า เอ็กซ์ Sidewinder ถูกปล่อยออกจากปลายปีกพุ่งเข้าหาความร้อนจากท่อไอเสียของเซซิปอย่างแม่นยำ เฮลิคอปเตอร์จีนพยายามปล่อยโพไฟลวง เฟลสแต่เทคโนโลยีหัวรบ ภาคความร้อนของ Sidewinder นั้นฉลาดเกินกว่าจะหลอกได้ บึม จรวดพุ่งชนเครื่องยนต์ของเซซิปลำแรกจนระเบิดกลางอากาศ ร่างของเครื่องหมุนคว้างและตกลงสู่ป่าเบื้องล่าง เกิดลูกไฟขนาดใหญ่เฮลิคอปเตอร์อีกสามลำที่เหลือเห็นท่าไม่ดี จึงรีบหักหัวหลบหนีกลับเข้าไปในแนวป่าลึก แต่พวกมันหนีไม่พ้น เอฟ สิบหก ของไทยไล่ต้อนและใช้ปืนใหญ่อากาศ ยี่สิบ มม เอ็ม หกสิบเอ็ด วอลคันกราดยิงใส่จนร่วงลงไปอีกลำ ท้องฟ้าเหนือช่องสงามกลับมาเป็นของไทยอีกครั้ง แต่ความดีใจนั้นอยู่ได้ไม่นาน เรดาร์เตือนภัยล่วงหน้าภาคพื้นดิน Ground Based Radar ของไทย ส่งสัญญาณแจ้งเตือนระดับสีแดงเข้มตรวจพบอากาศยานความเร็วสูงจากทิศใต้จำนวนมาก กำลังไต่ระดับความสูง มันคือเครื่องบินโจมตีภาคพื้นดินนันชางคิว ห้า ฟานตานรุ่นปรับปรุงใหม่ของจีน ที่บินต่ำเข้ามาเพื่อหลบเรดาร์ หวังจะทิ้งระเบิดปูพรมใส่กองพันรถถังไทย และที่น่ากลัวกว่านั้นคือฝูงบินคุ้มกันที่บินอยู่สูงกว่า เครื่องบินขับไล่ยุคที่สี่ ห้า แบบเชงดู เจ สิบสี่ บี กอรัส ดราก้อนที่ติดอาวุธครบมือ รวมถึงขีปนาวุธพิสัยไกล พี แอล สิบห้า นี่คือกับดักซ้อนกับดักจีนหวังจะล่อให้ เอฟ สิบหก ของเราออกมาเพื่อสังหารด้วย เจ สิบสี่ สถานการณ์พลิกผันอย่างรวดเร็ว เอฟ สิบหก ของไทยตกเป็นฝ่ายถูกไล่ล่า จรวด พี แอล สิบห้า ถูกยิงออกมาจาก เจ สิบสี่ ในระยะไกลเกินสายตา บี วี อาร์ นักบินไทยต้องหักเลี้ยวหลบด้วยแรงจีมหาศาล และปล่อยเป้าหลวง ชัฟ เพื่อเอาชีวิตรอดเมเดย เราถูกล็อกเป้า ขอกำลังเสริม วิทยุสื่อสารเต็มไปด้วยเสียงหอบหายใจของนักบิน ที่กำลังต่อสู้กับแรงโน้มถ่วง หากเราสูญเสียการครองอากาศ รถถังข้างล่างจะกลายเป็นเป้านิ่ง ทันใดนั้น ปาฏิหาริย์แห่งเทคโนโลยีก็ปรากฏขึ้น หรือจะเรียกว่ามัจจุราชที่มองไม่เห็นก็ว่าได้ บนหน้าจอเรดาร์ของนักบินจีน จู่ๆสัญญาณรบกวนก็ปรากฏขึ้น จนจอขาวโพลน ระบบล็อกเป้าหลุดหายไปอย่างปริศนา จากนั้น เครื่องบิน เจ สิบสี่ สองลำหน้าสุดก็ระเบิดกลางอากาศโดยไม่มีสัญญาณเตือนล่วงหน้า ไม่มีควันไฟของจรวดที่พุ่งเข้ามา ไม่มีสัญญาณเรดาร์แจ้งเตือน มันเหมือนกับถูกมือที่มองไม่เห็นบีบขยี้จนแหลกเหลว นี่คือฝูงบินขับไล่ หนึ่งร้อยสอง เอฟ สามสิบห้า Lightning ทู เข้าสู่พื้นที่ปฏิบัติการ เคลียร์พื้นที่สังหาร เสียงเย็น ชาแต่เปี่ยมด้วยพลังของนักบิน เอฟ สามสิบห้า เอ ของกองทัพอากาศไทย หรือพันธมิตรสหรัฐถาตามบริบทของ Country D ดังขึ้น เครื่องบินรบยุคที่ ห้า ที่มีความสามารถในการล่องหน Stealth ได้บินแทรกซึมเข้ามาในระยะยิง โดยที่เรดาร์จีนจับไม่ได้และปล่อยขีปนาวุธ เอ็ม หนึ่งร้อยยี่สิบ ดี AMRAAM จากระยะไกลเข้าใส่ฝูงบินจีน ความตื่นตระหนกแผ่ขยายไปทั่วฝูงบินข้าศึก พวกมันกำลังสู้กับศัตรูที่มองไม่เห็น เจ สิบสี่ ที่เหลือแตกตื่น และพยายามบินหนี แต่ก็ถูก เอฟ สามสิบห้า ไล่ล่าสังหารอย่างเลือดเย็น เมื่อท้องฟ้าถูกกวาดล้างจนสะอาด กองพันรถถัง เอ็ม หนึ่ง เอ สอง Abrams ที่พื้นล่างก็ได้รับคำสั่งให้เดินหน้าต่อท้องฟ้าเคลียร์แล้ว บทขยี้พวกมัน ขบวนรถถังไทยเคลื่อนพลผ่านแนวป่าที่ไม่เคลียร์เข้าสู่เขตชานเมืองของอันลองเวง ซึ่งเป็นฐานที่มั่นสำคัญของอดีตเขมรแดง และปัจจุบันเป็นฐานส่งกำลังบำรุงของกองทัพกัมพูชา ทหารราบกัมพูชาพยายามตั้งแนวรับด้วยกระสอบทรายและจรวด อาร์ พี จี ตามอาคารบ้านเรือน แต่ก็ไม่อาจต้านทานอำนาจการยิงของปืนใหญ่ หนึ่งร้อยยี่สิบ มม ได้ อาคารที่ใช้เป็นที่ซุ่มยิงถูกถล่มจนพังราบ รถถังไทยใช้กล้องความร้อนตรวจจับทหารข้าศึกที่ซ่อนอยู่หลังกำแพง และใช้ปืนกลร่วมแกนสังหารอย่างแม่นยำ แต่ที่ใจกลางเมืองอันลองเวง ข้าศึกได้เตรียมการต้อนรับครั้งสุดท้ายไว้ มันคือกับดักระเบิดแสวงเครื่องขนาดมหึมา และกองพลรถถัง Type ห้าสิบเก้า ดี ที่ดัดแปลงปืนใหญ่เป็น หนึ่งร้อยห้า มม จอดซุ่มอยู่ในซากปรักหักพัง รอจังหวะที่จะยิงระยะเผาขนใส่ด้านข้างของรถถังไทย การรบในเมือง Urban Warfare คือฝันร้ายของทหารม้า และนี่คือบททดสอบสุดท้ายว่า สายฟ้าคำรามของไทย จะสามารถผ่าทะลุหัวใจของศัตรูได้หรือไม่ หรือจะถูกกลืนหายไปในซากเมืองแห่งนี้ ฝุ่นคอนกรีต และควันไฟ จากการเผาไหม้ลอยตลบอบอวนไปทั่วซากปรักหักพังของเมืองอันลองเวง อดีตฐานที่มั่นสุดท้ายของเขมรแดงที่บัดนี้กลายเป็นกับดักมรณะสำหรับผู้รุกราน กองพันรถถัง เอ็ม หนึ่ง เอ สอง เอส อี พี วี สาม Abrams ของไทยเคลื่อนขบวนเข้าสู่คิวโซน ที่ข้าศึกวางไว้อย่างระมัดระวัง ทุกหน้าต่างที่มืดมิด ทุกตรอกซอกซอยที่คับแคบ อาจซ่อนไว้ด้วยมัจจุราช และมันก็เป็นเช่นนั้นจริงๆ ทันทีที่รถถังคันหน้าเลี้ยวผ่านวงเวียนกลางเมือง เสียงระเบิดดังสนั่นหวั่นไหวเมื่อระเบิดแสวงเครื่อง อี เอ ขนาด ห้าสิบ กิโลกรัมที่ฝังอยู่ใต้ถนนถูกจุดชนวน แรงระเบิดฉีกกระชากสายพานรถถังขาดสะบั้น แต่เกราะท้องรถรูปตัว วี และโครงสร้างนิรภัยช่วยชีวิตลูกเรือภายในไว้ได้ นั่นคือสัญญาณเปิดฉากการรบในเมืองพอร์ต Military Operations on Urbanized Terrain ที่โหดหินที่สุด รถถังหลัก Type ห้าสิบเก้า ดี ของกัมพูชาจำนวน หก คันที่ซ่อนพรางตัวอยู่ในซากอาคารพาณิชย์และดัดแปลงปืนใหญ่ หนึ่งร้อยห้า มอมอ ให้มีอำนาจการยิงสูงขึ้น ได้เปิดฉากยิงระดมใส่ขบวนรถถังไทย จากระยะเผาขน กระสุนเจาะเกราะพุ่งเข้าใส่ด้านข้างและด้านหลังของอับรามส์ซึ่งเป็นจุดที่เกราะบางกว่าด้านหน้า ประกายไฟแลบแปลบปลาบเมื่อหัวรบกระทบกับเกราะปฏิกิริยา อีราอา ที่เราติดตั้งเสริมไว้ แรงปะทะทำให้ตัวรถสั่นสะเทือนอย่างรุนแรง ระบบแจ้งเตือนเลเซอร์กรีดร้องลั่นห้องรบ ถูกซุมโจมตี ซ้ายและขวา แยกย้ายหาที่กำบัง ทหารราบลงรถ ผู้บังคับกองพันสั่งการผ่านวิทยุที่เต็มไปด้วยเสียงแทก ประตูท้ายรถหุ้มเกราะสไตรเกอร์ และ เอ็ม หนึ่ง หนึ่ง สาม เอ สาม เปิดออกทหารราบ ยานเกราะของไทยพุ่งตัวลงมาหาที่กำบังพร้อมอาวุธประจำกาย ปืนไรเฟิลทาวอทา ยี่สิบเอ็ด และปืนกลมินิมีสาดกระสุนกดดันใส่หน้าต่างอาคารที่ข้าศึกซ่อนตัวอยู่ เพื่อเปิดทางให้รถถังได้ตั้งหลัก พลจรวดต่อสู้รถถังประทับบ่าว คาร์ลกุสตาฟ เอ็ม สี่ วิ่งฝ่าดงกระสุนเข้าไปเล็งยิงใส่รถถัง Type ห้าสิบเก้า ดี ที่จอดซุ่มอยู่ในร้านค้ากินลูกยาวไปซะ จรวดพุ่งเจาะป้อมปืนรถถังเก่าคร่ำคร่าของกัมพูชาจนระเบิดเป็นจุณ ในขณะเดียวกัน รถถังอับรัมส์ที่ตั้งหลักได้เริ่มแสดงศักยภาพที่แท้จริง ระบบกล้องมองรอบทิศทาง สามร้อยหกสิบ องศาช่วยให้ผู้บังคับรถระบุตำแหน่งศัตรูได้ แม้ในฝุ่นควันเป้าหมายรถถังซ่อนในตึก สองนาฬิกา กระสุนฮีทระเบิดแรงสูง ต่อสู้รถถัง บรรจุ หญิง ปืนใหญ่ หนึ่งร้อยยี่สิบ มอมอ คำรามก้องส่งกระสุนฮีทพุ่งเข้าใส่ตัวอาคาร แรงระเบิดทำลายผนังตึกถล่มลงมาทับรถถังข้าศึก พร้อมกับความร้อนมหาศาลที่เผาผลาญทุกอย่างภายใน รถถัง Type ห้าสิบเก้า ดี อีกคันพยายามถอยหนี แต่ถูกอาบรามส์อีกคัน ยิงสกัดด้วยกระสุนสบอด เจาะทะลุห้องเครื่องไฟลุกท่วม การประสานงานระหว่างทหารราบและรถถัง Infantry Tank Cooperation ของไทยเหนือชั้นกว่าข้าศึกที่สู้แบบกองโจร ไร้ระเบียบวินัย เมื่อกวาดล้างวงล้อมชั้นนอกได้สำเร็จ กองกำลังไทยมุ่งหน้าสู่เป้าหมายสุดท้าย นั่นคือเนิน สองร้อย ด้านหลังเมือง ซึ่งเป็นที่ตั้งของศูนย์บัญชาการส่วนหน้า และคลังกระสุนปืนใหญ่ที่ใช้ยิงถล่มช่องสงำข้าศึกพยายามต้านทานเฮือกสุดท้ายด้วยการยิงปืนใหญ่ กระสุนวิถีโค้งแบบเล็งตรง Direct Fire ลงมาใส่รถถังเรา แต่ความแม่นยำต่ำทำให้กระสุนตกพลาดเปล่า ผู้การกองพลตัดสินใจใช้หมัดน็อกเพื่อยุติการนองเลือด เรียกการโจมตีทางอากาศปิดเกมให้ เอฟ สามสิบห้า จัดการ บนท้องฟ้าเหนืออันลองเวง เครื่องบินขับไล่ล่องหน เอฟ สามสิบห้า เอ Lightning ทู ที่บินวนรออยู่ ได้รับพิกัดดิจิทัลผ่านระบบ Link สิบหก รับทราบแพ็กเกจอาวุธ พร้อมส่งมอบนักบินไทยเปิดช่องเก็บอาวุธ ปลดระเบิดนำวิถีด้วยดาวเทียม จี บี ยู สามสิบเอ็ด เจ ดี เอ เอ็ม ขนาด สองพัน ปอนด์ลงสู่เป้าหมาย ระเบิดยักษ์พุ่งแหวกอากาศลงมาด้วยความเงียบเชียบ ก่อนจะกระแทกเข้าใส่บังเกอร์ บัญชาการข้าศึกบนยอดเนินอย่างแม่นยำ ตุ้มมุมมุม เสียงระเบิดดังกึกก้องกัมปนาทแผ่นดินไหวสะเทือนเลื่อนลั่นไปทั่วหุบเขา ลูกไฟขนาดยักษ์รูปดอกเห็ดพวยพุ่งขึ้นสู่ท้องฟ้า ยอดเนินทั้งลูก แทบจะหายไปในพริบตา คลังกระสุนปืนใหญ่ระเบิดต่อเนื่องเป็นลูกโซ่ แสงไฟสว่างวาบราวกับกลางวัน เศษหินและชิ้นส่วนอาวุธปลิวว่อนไปทั่วสารทิศ การระเบิดครั้งนี้ทำลายสายการบังคับบัญชาของกองทัพกัมพูชาและจีนในพื้นที่จนหมดสิ้น ทหารที่เหลือรอดเมื่อเห็นฐานที่มั่นสุดท้ายพินาศย่อยยับ ต่างทิ้งอาวุธและชูธงขาวเดินออกมามอบตัวด้วยความหวาดกลัว เสียงปืนค่อยๆสงบลง เหลือเพียงเสียงไฟไหม้และเสียงล้อสายพานรถถังที่บดขยี้เศษอิฐทหารไทยเข้าควบคุมพื้นที่อันลองเวงได้อย่างเบ็ดเสร็จ รถถังแอบรมส์คันหน้าสุดเคลื่อน เข้าไปจอดหน้าซากศาลาว่าการเมืองพลขับเปิดฝาป้อมปืนออกมา สูดอากาศที่เต็มไปด้วยฝุ่นควัน ธงชาติไทยผืนใหญ่ถูกเชิญขึ้นไปโบกสะบัดเหนือซากปรักหักพัง เป็นสัญลักษณ์ว่าภารกิจสำเร็จ ภัยคุกคามต่อด่าน ช่องสะงำและพี่น้องประชาชนชาวศรีสะเกษถูกกำจัดสิ้นซาก เราไม่ได้มายึดครองดินแดน แต่เรามาเพื่อทำลายเขี้ยวเล็บของผู้ที่คิดร้าย ผลพวงจากยุทธการสายฟ้าคำราม นั้นรุนแรงเกินกว่าที่ใครจะคาดคิด รัฐบาลกัมพูชาที่สูญเสียกองกำลังหลัก และยุทโธปกรณ์ราคาแพงไปมหาศาล ต้องรีบติดต่อขอเจรจาหยุดยิงทันทีผ่านช่องทางพิเศษ โดยมีจีนที่เสียหน้าอย่างหนัก ต้องยอมถอยฉากออกไปเงียบๆ เพื่อไม่ให้ความขัดแย้งลุกลามจนกระทบผลประโยชน์ในภูมิภาค ภาพความพ่ายแพ้ของรถถังจีน ต่อรถถังตะวันตกที่ไทยใช้ กลายเป็นกรณีศึกษาที่ทั่วโลกจับตามอง และเป็นการตอกย้ำว่าคุณภาพของคนและยุทธวิธีสำคัญกว่าปริมาณของอาวุธ เช้าวันรุ่งขึ้น กองทัพไทยเริ่มถอนกำลังกลับสู่ที่ตั้งตามคำสั่งรัฐบาล ทิ้งไว้เพียงร่องรอยแห่งบทเรียนราคาแพงให้ผู้รุกรานได้จดจำ รถถังแอบรัมส์ที่เปื้อนฝุ่น และรอยเขม่าจากการรบ เคลื่อนขบวนกลับข้ามด่านช่องสะงำท่ามกลางเสียงปรบมือและน้ำตาแห่งความดีใจ ของชาวบ้านที่ออกมารอรับ วีรบุรุษไม่ได้สวมผ้าคลุม แต่สวมชุดลายพรางและขับรถถังเหล็กกล้า พวกเขาได้พิสูจน์แล้วว่าไม่ว่าศัตรูจะหน้าไหน หรือมีใครหนุนหลัง หากกล้ามาเหยียบย่ำแผ่นดินไทย จุดจบจะมีเพียงความพินาศเท่านั้น เสียงเพลงชาติไทยที่ดังขึ้นในเช้าวันนี้ ดูจะมีความหมายลึกซึ้งและศักดิ์สิทธิ์ยิ่งกว่าวันใดๆ เพราะมันแลกมาด้วยเลือดเนื้อและความเสียสละของทหารกล้า ยุทธการสายฟ้าคำราม จะถูกจารึกไว้ในหน้าประวัติศาสตร์การรบของไทย ว่าเป็นหนึ่งในการตอบโต้ที่รวดเร็ว รุนแรง และเด็ดขาดที่สุด สมศักดิ์ศรีของกองทัพบกไทย ผู้พิทักษ์ขวานทองแห่งสุวรรณภูมิ